สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ลาวพัฒนาของวันพุธที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยค่ะ ตัวเลขนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับงวดล่าสุดนะคะ มาแค่วิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าเจาะหลุดนะคะ วันพระเนาะแอดไม่ได้ติดเลขเบิ้ลให้นะคะ พี่น้องจ๋าผลที่ออกนะคะ เก้าเก้าแปดเจ็ดสามสาม นะคะ สองตัวหน้าชุดหกตัวฝั่งพี่น้องสปปลาว เก้าเก้า เข้าตัวเด่นนะคะ แอดไม่ได้ติดเลขเบิ้ลให้เลยนะคะ พี่น้องจ๋าน่าเสียดายเนาะ อ่า เก้ามานะคะ มาในตัวเด่นนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็สองตัวล่างชุดสี่ตัวนะคะ แปดเจ็ด เข้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดนะคะ ตารางของเราไม่มีแปดนะคะ อ่า มาแค่วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดแอดฟันไปให้ที่เจ็ดเนาะ งวดที่ผ่านมาสามได้เจ็ด ฟันตัวเดียว อ่า เลขเจ็ดนะคะ เจ็ดมาบนมาล่างเลยนะคะ ส่วนบนนะคะ เจ็ดสามสามนะคะ อ่า ใครนำสามนำเจ็ดไปวิ่งไปรูดยินดีด้วยนะคะ เจาะให้สามเจ็ด มาอยู่ข้างหน้าพี่น้องจ๋า น่าเสียดายเนาะ มีทั้งสามทั้งเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า น่าจะหามก็ได้เนาะ สามเจ็ดสามก็ได้เนาะ มาเลขเบิ้ลซะงั้นนะคะ พี่น้องจ๋า น่าเสียดายเนาะ แอดไม่ได้ติดเลขเบิ้ลให้นะคะ ยังคิดอยู่นะคะว่า วันพระน่าจะเบิ้ลนะคะ มาเบิ้ลจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ ยังไงวันนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวมากนะคะ พี่น้องจ๋าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อ่า ชุดสามตัวนะคะ อยู่ด้านบนเด้อ ใครชอบค่อยตามนะคะ สำหรับชุด อ่า สามตัวเนาะ ลาวพัฒนาของวันที่ สิบห้า นะคะ วันนี้ให้เด่น สาม เจ็ด หนึ่ง รองศูนย์นะคะ วิ่งรูดเน้นไปที่ เจ็ด และ หนึ่ง นะคะ สายวิ่งสายรูด ลองนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะสี่ชุดเน้นนะคะ สามหนึ่ง สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ นะคะ สามหนึ่ง สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ นะคะ หรือว่าใครชอบในชุดกัน ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ชุดกันนี้แอดจับในตารางให้เนาะ สำหรับใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองจับในตารางกันดูนะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าใครชอบศูนย์ก็ลอง นะคะ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์สี่ นะคะ อ่ะ ก็ลองจับวินกันดูนะคะ พี่น้องจ๋าหยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทาง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า